โบ๊ท คำสิงห์หล่อโอปป้าแบบสุดๆ งานนี้ชวนคุณพ่อไม่ได้โม้มาด้วย ล่าสุดคุณพ่อสมรักคำสิงห์ที่ได้รับฉายาไม่ได้โม้ชวนลูกชายสุดที่รักอย่างน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์มาออกสเต็ปซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าถึงคุณพ่อจะยังดูเต้นไม่ค่อยเป็นและดูเก้ๆกังๆแต่น้องโบ๊ทดูเต้นและดู smooth แบบสุดๆซึ่งเหมือนกับโอปป้าเกาหลีอย่างมากเลยทีเดียวเพราะวันนี้ได้ใส่เสื้อกันหนาวของทาง NY ซึ่งดูวัยรุ่นมากๆอีกด้วยแหมแหมแหมน้องโบ๊ทขายิ่งโตยิ่งหล่อซะจริงๆนะคะแบบนี้อนาคตพระเอกจะไปไหนรอดคะแถมตอนนี้พี่สาวยังอยู่ประเทศเกาหลีก็น่าจะอ้อนพี่สาวให้ซื้ออะไรมาฝากก็ดีนะคะเพราะถ้าไม่อ้อนแบรนด์เนมอื่นๆก็คงจะซื้อเสื้อบอลมาให้กับน้องโบ๊ทอย่างแน่นอนภูมิใจแทนคุณพ่อสมรักและคุณแม่สวนีจริงๆค่ะที่มีลูกทั้งสวยทั้งหล่อและอนาคตไกลทั้งคู่เลยทีเดียวแบบนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าอภิชาตบุตรอย่างแท้จริงซึ่งการเต้นครั้งนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมมากมายจากแฟนคลับอาทิแนวสองพ่อลูกบอยแบนด์ซะแล้วพ่อบาสน่ารักพ่อลูกน่ารักน่ารักค่ะพ่อลูกน่ารักที่สุดน่ารักมากๆและอีกมากมายนั่นเองค่ะจะไม่น่ารักยังไงไหวคะก็น้องโบ๊ทเข้ามาแนวโอปป้าสักขนาดนี้เอาใจสาวๆไปรัวๆเลยค่ะขอสมัครเป็น FC เลยถ้าน้องโบ๊ทได้มาเล่นละครหรือได้รับงานอะไรก็ขอให้ทุกคนร่วมกัน support น้องโบ๊ทอีกคนร่วมกับสาวเบสด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ